ครับ Warframe ในแต่ละสัปดาห์มีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ลองมาดูกัน อย่างแรกเลยนี่เราก็ต้องไป Iron Wake ก่อนเลยนะครับ ใน Iron Wake เนี่ยมันจะมี ไลเว่นมาขายทุกสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้น เรียกได้ว่าแลกกับ ไลเว่น silver แค่นิดเดียว แล้วเราก็ได้จากด่านอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมมาแลกกันนะครับ แลกมันให้หมดเลยครับ ใช้ 10 ใช้ 5 คูว่าด้วยนะครับ และไลเว่นจะเป็นแบบสุ่มนะครับ ดวงดีก็ ดี ดวงแย่หน่อยก็แย่ ต่อไปเป็นรีเลย์นะครับ รีเลย์เราจะต้องไปหา Tenshin เนี่ยจะเอา ของที่เอาไว้เปิดไลเว่นมาขายทุกสัปดาห์ และบางสัปดาห์ก็จะมีของแปลกๆมาด้วยนะครับ อย่างเช่นสัปดาห์นี้เป็น ซอไลเว่น ใช่ไหมซอไลเว่นไม่น่าสนใจเลยฮะ เก็บไว้ก่อน ต่อไปก็คือ Dormizone ในซาลิมันนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันจะให้เราแลกของ โดยใช้ปาตอสแคมป์นะครับ ลองดูกัน ปาตอสแคมป์เนี่ย ได้จากการไปตีหนอนนะครับหนอน เรียกว่าหนอนเหรอ นั่นแหละ หนอน ในบอส Duviri นะ ต่อไปเป็น Archon Hunt นะครับ ทุกสัปดาห์อย่าลืมมาทำกัน มีโอกาสได้ Tau Force Shard ด้วยนะครับ แล้วก็แสงธรรม ต่อไปเป็นแสงธรรมของเรา มาใหม่เลยอันนี้ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ rank 5นะครับ เราก็จะไป ที่ แท็กเฟอร์เพื่อไปทำ Netracell นะครับ มีโอกาสได้ shard แล้วก็ Tau Force ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ rank 5แล้วเนี่ย เก็บไว้สัก2แต้ม เราจะไปแลกเนคาลอยนะครับ เนี่ยเนคาลอยนี่มันมีโอกาส drop shard เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราดวงดียังไงก็ได้ Tau Force นะครับ แล้วเราก็ไปค่อยไปทำ Netracell อีก3ครั้ง สำหรับการเล่นไอ้อันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมไว้ทำคลิปมาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วมันก็มีวิธีที่จะไม่ยากอยู่ และใครที่อยากจะเก็บArchon Mod นะครับ ก็ไปที่คาวกาลิสัน ที่ Drifter Camp นะครับ คาวเนี่ยเราก็จะมาแลกอะไรไว้ เอ้ยไม่ใช่ดิ มาแลก mod ตรงนี้ แลกของตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะมีพวก Archon Mod นะครับ แล้วก็ภารกิจก็ไปถามที่คาวครับ คาวก็จะบอกว่าทำอะไร นะ ต่อไป Duviri ครับ Duviri มันก็จะมี Steel Path กับธรรมดาเนาะ เราเลือกได้เนาะ สำหรับ Steel Path เนี่ย มันจะเป็น Incarnon อาวุธให้เราเลือกนะครับ ก็เราก็แล้วแต่จะไปดู meta มาก่อนก็ได้ว่าเป็นยังไง และอันไหนที่ยังหรือว่าเหลืออันไหนยังไม่ครบก็เก็บไว้นะครับสำหรับใครที่ครบหมดแล้วอย่างผมก็ นู่นครับ ไปเอา mod ดีกว่า มันเก็บได้ทั้ง mod ทั้งคูว่านะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิไลเว่นทั้งคูว่าผมเป็นผมก็จะเอา melee กับไรเฟิลนะครับ ผมคิดว่า2อย่างนี้มันน่าจะได้ราคาสุดแล้วล่ะ เอาขาขายซะแล้ว แล้วก็สำหรับธรรมดานะครับ โหมดธรรมดามันจะเป็น Warframe นะครับ มาวนๆแต่ละสัปดาห์ไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ยังไม่มีอะไรก็มาเก็บไว้ได้ เพราะมันให้หมดทุกชิ้นเลยนะครับ บางทีเราประหยัดไปหลายอย่างเลย และ ก็เท่านี้แหละครับ แต่ละสัปดาห์ขาดเหลืออะไรก็บอกกันด้วยนะฮะ ไปแล้วครับ ลืมไปอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือ เดี๋ยวนี้เนี่ย shard นะครับ มันมาอยู่ที่ Shiny Treasure ในนกนะครับ ถ้าใครอยากจะเก็บ shard ธรรมดาก็อย่าลืมมาเก็บไว้นะครับ ใช้ 30,000 แต้มในใต้ดินนะครับ เอครับ